เนี่ยเอา
เสื้อกั๊ก เสื้อกั๊ก
ฮะ
ได้ยัง ไม่อ่านได้ยังเนี่ย เดี๋ยวนะ
ได้ละ
เสื้อกั๊กเลย อะไรนะ
โก
เสื้อกล้าม เฮ้ย สีแดง
โอ้
ไปนะชุดนั้นลงไปก่อนเลย รอเสื้อกล้าม เอาชุดนั้นลงไปก่อนเลยนะ
เดี๋ยวรอสักครั้งสักครู่ครับ
อยากเล่นนะ บอกพี่ไม้เดี๋ยวเปลี่ยนตัวแล้ว กลัวไปทำเขารั่ว
แม่เกมใกล้จะเริ่มเต็มทนแล้ว ยังไงก่อนอื่นขอสวัสดีวันคุณครูฮะ <laughs> แม่วันนี้วันครูครับ นักเรียนหลายๆคนไม่หยุดครับ แต่ เท่าที่เห็นนี่ วัยนี้ไม่ใช่นักเรียนกันแล้วฮะ โอ้โหดูว่าจิมมี่ยิง โอ้เริ่มต้นมาโกลเด้นบอยครับได้ทักทายก่อนแล้วจิมมี่ลากทางขวายิงลูกนี้หลุดกรอบไปครับ ดูครับวันนี้ซีไบดองฮอง ไม่ค่อยสมบูรณ์ครับสภาพทีม แล้วเปิดลูกนี้ไม่ดีครับโดนตัดโกลเด้นบอยดูว่าทางขวา โอ้มีเพื่อนตรงกลางครับแม่เลือกยิงเองครับจังหวะนี้
พยายามครองบอลพยายามครองบอล คิวเล่นง่ายคิวพยายามครองบอลไว้ก่อน
ออกมาทางขวาลูกนี้ แม่ขาสั้นเกินไปครับจังหวะนี้เพื่อนจ่ายนี่สวยจริงๆครับ พุ่งมายังโดนดักออกไปครับ จิมมี่ ตรงกลางโบ๊ท โอ้โบ๊ทนี่เกมที่แล้วถึงก็เป็นลมอะ แต่ทีมเอาชนะไปได้ครับ แล้วดูทางขวาแซมยกมายังติดบล็อกกองหลังครับยิงสวยลูกนี้ยังติดได้ดีครับ แต่โดนดักมาได้ซีบายดองฮองจะโต้กลับดูตรงกลางโตให้ทางขวาลูกนี้ เรื่องยากไปนิดนึงนะพยายามจะแตะเร็ว แบบยิงจังหวะนี้นี่ได้ลุ้นเลยครับ ยิง กลางประตูครับจังหวะนี้ก็เหินข้ามคานไปนิดเดียวอะ โยนมาลูกนี้ดูว่ากองหน้าตัวเป้านี่วันนี้ใช้เป็นโบ๊ทครับ โกลเด้นบอย ออกมาทางขวา ยังคึงอยู่แล้วจ่ายตั้งกันใหม่ครับเคาะเซตเกมมันอยู่แล้วซีบาดองฮอง ข้ามฟากเลยครับซ้ายสุด แล้วให้มาจะชิ่งเร็วเนี่ยครับวันนี้โกพยายามชิ่งจังหวะเดียวหลายครั้งแล้วแต่เพื่อนยังไม่ค่อยรู้กันนะ โก ดูครับนี่ playmaker ของซีบาดองฮองเนี่ยครับแบบ จ่ายขวางสนามไว้สวยครับ ลูกนี้จะให้ยังติดจิมมี่ครับยังมาช่วยบล็อกไปได้ครับ
เงียบอ่ะ ไม่หมดอ่ะ อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอ้ไลฟ์เพลงไว้ดีกว่า
แล้วดูครับบังกันอยู่จังหวะนี้ แม่เป็นโกลเด้นบอยได้ทุ่มครับ แบบให้ตรงกลางลูกนี้ย้อนหลังเพื่อนไปนิดเดียวฮะ จิมมี่ แซม ดูว่ายังไปดักไว้ได้ครับพยายามจะจ่ายให้เพื่อนทางซ้ายครับ ลูกนี้จะโต้กลับก็โดนตัดบอลออกไปครับ แล้วดูว่าพัวพันกันอยู่จังหวะนี้ข้ามฟ้ามาทางขวาครับ ให้สั้นๆมาแล้ว ดูว่าโก แบดควบมาทางขวาแล้วยังมาช่วยไว้ได้โอเค
ลงมาเล่นกลางเหมือนเดิมให้แซมเล่นหน้าไป แซมขึ้นหน้าไปแซมขึ้นหน้าไป
โอเคนี่ต้องบอกเป็นหัวใจในแนวรับของโกลเด้นบอยเลยฮะ
โอ้ลงมาเล่นต่ำเล่นเล่นกลางไป
เล่นไปเล่นมานี่เป็นตัวหลักของทีมเลยฮะ ดูว่าโดนล้อมอยู่เนี่ยเล่น pack zone ครับวันนี้โกลเด้นบอย แล้วทำได้ดีเริ่มต้นมา โมงขึ้นมาลูกนี้จิมมี่ดูครับยังครองบอลได้ครับ แล้วใช้ความเร็วมาทางซ้ายครับแซมจี้มาแล้วให้ตรงกลางลูกนี้แบบ ยิงอีกทีนึงยังติดบล็อกครับแม่โบ๊ท ดูครับแบบยังหลบสองคนครับแล้วดูเพื่อนไม่รู้จะจ่ายให้ใครครับไปเองครับ โอ้แล้วโดนบางครับจังหวะนี้บอลออกข้างครับได้เป็นลูกทุ่มครับโกลเด้นบอย เค มาทางขวา ดูว่าเคาะสั้นๆจิมมี่ โอ้แซมลูกนี้พยายามจะไขว้เร็วครับแล้วโดนดักลูกนี้สวนขึ้นมาตรงกลาง โอ้โดนเข้าจากข้างหลังครับจังหวะนี้
โบ๊ทลงมาเล่นกลางตัวรับนี่อย่าขึ้นไปเล่นหน้า
แม่จะได้ส่องจากลูกฟรีคิกครับซีบายดองฮอง
เล่นตำแหน่งถนัดของตัวเองอ่ะ
ดูครับโกยืนที่บอลครับคนเดียวครับ ยิงแน่นอนฮะ กำแพงสองคน เล่นลูกสั้นครับ ไม่ยิงแล้วโกอีกทีหนึ่งออกทางขวา ยิงลูกนี้ก็ไม่ตรงกรอบอีกฮะ เริ่มต้นเกมมานี่เป็นโกลเด้นบอยครับที่ครองบอลได้เยอะกว่าพอสมควรเลยฮะ แซมเคาะสั้นๆมาแล้วดูยกลูกนี้แม่เกือบถึงครับแต่ลึกไปถึงผู้รักษาประตูครับ ให้เร็วเลยครับจังหวะนี้ เปิดติดแล้วยังไปแก้ตัวได้ครับ โอ้พักบอลแล้วจะให้เพื่อนทางซ้ายยังติดบล็อก โอ้แล้วเป็นบอลของโกลเด้นบอยอีกแล้วครับ เคโยนยาวลูกนี้ โอ้แซมกระโดดหล่อครับ
บิ๊กบิ๊กเติมเลยให้เคอยู่
โอ้ยังติดผู้รักษาประตูออกไปครับได้เป็นลูกเตะมุมครับโกลเด้นบอย ดูว่า ยกมาเสาสองเลยครับ ยิงลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับแม่ พยายามยิงเร็วครับ ไปเองครับ แล้วจะใช้ความเร็วลูกนี้ลึกเกินไปครับ เปิดตรงนี้ยังได้ครับแล้วแซมเกี่ยวดูว่าเพื่อนเติมไม่ส่งครับออกซ้ายสุดจิมมี่ แล้ว จังหวะนี้ทำได้ดีครับเติมขึ้นมาครับ ยังได้กดดันต่อครับ ทุ่มสั้นครับจิมมี่ ให้ตรงกลางครับและยิงจังหวะนี้บุ๋มเข้าไปเลยฮะ แม่เคเติมขึ้นมาดูครับนี่เซนเตอร์ฮาร์ฟเติมขึ้นมายิงครับ โอ้บ่งบอกให้รู้ว่าซีไบดองฮองนี่ลงไปรับกันหมดแล้วจังหวะมันรู้ แบบตรงกลางให้เร็วโกลูกนี้กูว่าโดนลุมสองคนแล้วกรรมการ